สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองค่ะ วันนี้อังคารที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อยู่กับคุณเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์ค่ะ
ครับ
ดิฉันธนวรรณปัตโชติค่ะ
วันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ยังคงสดใสนะฮะมันมีช่วงหนึ่งที่ลดลงไปจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะแล้วก็กระตุ้นขึ้นมาได้นะครับก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะฮะว่าเอ๊ะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยมันก็น่าจะเติบโตได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าดูจากกราฟแล้วเนี่ยมันลงไปแป๊บเดียวเองนะนะฮะแล้วก็ค่อยๆที่จะกระเตื้องขึ้นมานะครับตอนนี้ก็มาบวกอยู่ที่
ค่ะ อ่า ค่ะ
สี่จุดสี่ศูนย์ จุดนะครับตอนนี้ปิดตลาดครึ่งวันเช้า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายนะครับครึ่งวันอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทครับ
ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ต่างชาติก็ยังคงซื้อสุทธิเข้ามาอีกประมาณ สองพัน ล้านบาทนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าที่สุดในรอบ สิบหก เดือน จะเป็นปัญหาที่หลายคนกังวลนะคะว่าเอ๊ะต่างชาติเนี่ยจะขายหุ้นเพื่อที่จะเอาเงินกลับไป แล้วได้กำไร สอง เด้ง ได้กำไรจากค่าเงินด้วย ได้กำไรจาก
ครับ
Capital Gain ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตากันนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ก็ประเมินว่าภาพรวม sentiment ของตลาดนั้นน่าจะไปได้ต่อนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงเขียวยกแผงเราจะมาปรับกลยุทธ์กันค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจับตานะคะ ก็ต้องไปที่ฝั่งของสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาประธานาธิบดีบารักโอบามาเองเนี่ยเขามีความพยายามที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจของเขานั้นกลับมาฟื้นตัวให้ได้เร็วที่สุด
ครับ อืมนะฮะก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับว่ามันจะแก้ไขยังไงต่อไปนะครับเพราะว่าคือพอหมดสิ้นปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
สามารถแก้ไขปัญหาหน้าผาทางด้านการคลังได้แล้วแต่สิ่งที่เป็นปัญหาต่อไปก็คือการเพิ่มเพดานหนี้นะครับถ้าหากว่าเพิ่มช้าเนี่ยอาจจะไปกระทบกับสวัสดิการของทหารผ่านศึกรวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยนะครับล่าสุดวันนี้นะครับทางสำนักข่าว เอ พี ก็รายงานเลยนะฮะว่า ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐนะครับเรียกร้องให้สภาคองเกรสเนี่ยเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็เตือนว่าสวัสดิการของทหารผ่านศึกแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยขึ้นอยู่กับการอนุมัติเรื่องของการปรับเพดานหนี้นะครับขณะเดียวกันก็เรียกร้องไปถึงฝ่ายนะครับริพับลิกันนะครับให้ยุติการยืนกรานที่จะให้รัฐบาลกลางเนี่ยลดงบประมาณรายจ่ายนะครับแลกกับการอนุมัติการเพิ่มเพดานหนี้คือที่ผ่านมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือริพับลิกันเนี่ยพยายามที่จะ เสนอข้อแลกเปลี่ยนกันไงนะครับอันนี้โอบามาก็บอกว่าไม่ดีนะอยากให้ เห็นประโยชน์ของคนอเมริกันเนี่ยเป็นหลักนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อไปในอนาคตนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยโอบามาก็บอกว่าพร้อมที่จะเจรจานะครับเกี่ยวกับการลดการใช้จ่ายเงินงบประมาณกับฝ่ายริพับลิกันนะครับ แต่ก็ขอว่าไม่ให้นำประเด็นนี้เนี่ยมาเกี่ยวโยงกับการขยายเพดานหนี้นะครับก็เลยบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยๆกันไม่งั้นนะครับ สหรัฐนี่ก็ลำบากเหมือนกันในอนาคต
ค่ะ กลับมาที่บ้านเรากันบ้างนะคะ มาดูเรื่องของโอกาสในการลงทุนกันบ้าง เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีกองทุนขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะคะ และก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ เราจะเห็นเลยว่ากลตเนี่ยผลักดันให้มีกองทุนโครงสร้างพื้นฐานหนึ่งในนั้นก็คือมี
ครับ
บี ที เอส นะคะ ที่เขาเตรียมจะออกกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนั่นเองนะคะ แต่ว่าข่าวคราวของการฟ้องร้องกันระหว่าง ดี เอส ไอ กับ บี ที เอส นั้น ก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลกังวลนะว่าตกลงแล้วเนี่ยเอายังฟ้องร้องกันอยู่เลย แล้วตกลงเนี่ยกองทุนเนี่ยจะจัดตั้งได้หรือเปล่านะคะ ได้รับเสียงยืนยันมาจากอีกท่านหนึ่งค่ะ ทางด้านของเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะ คุณวรพลโสคติยานุรักษ์นั่นเองออกมายืนยันนะคะ ว่าการฟ้องร้องกันของ บี ที เอส กับ ดี เอส ไอ นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการจัดตั้งกองทุนพื้นฐานระบบขนส่งมวลชนทางราง หรือว่า บี ที เอส Growth นั่นเองนะคะแต่สาเหตุที่ยังออกไม่ได้ตอนนี้เป็นเพราะว่าทางกลตนั้นกำลังขอข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อจะพิจารณาให้ออกได้ในเร็วๆนี้นั่นเอง ก็ออกมายืนยันกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก็กังวลว่านักลงทุนอาจจะเข้าใจผิดกันหรือคิดว่ากองทุนนี้จะชอบไม่ชอบด้วยกฎหมายยังไงนะคะ ยืนยันว่ากองทุนนี้ไม่เกี่ยวกับการฟ้องร้องในกรณีส่วนต่อขยายค่ะ แล้วก็ ดี เอส ไอ เองก็ไม่ได้มีการขอข้อมูลเพิ่มเติมจากกลตนะคะ แต่ว่าตอนนี้กลตยังอยู่ในระหว่างของการอนุมัติ เพราะว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมบางส่วนเท่านั้นสำหรับโฆษณาที่นำเสนอขายกองทุนหากว่าหลายท่านอาจจะเคยเห็นนะคะ
ครับ
ภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้นะคะ ตามสื่อต่างๆบ้างแล้ว ก็อาจจะสงสัยว่าจะผิดหลักพรบหลักทรัพย์ไหมนะคะ ทางกลตออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยนะว่าไม่ผิดหลักพรบหลักทรัพย์แต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าในโฆษณาระบุว่ากองทุนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของกลตและการประกาศข้อความในโฆษณาก็ไม่ได้มีข้อความใดที่ขัดกับกฎหมายทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนท่านไหนที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วคิดว่าอยากจะลงทุนกองทุนที่มีนโยบายการปันผลมากกว่า หนึ่ง ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็ไม่เสียภาษีตลอด สิบ ปี คิดว่าในอนาคตนั้นมีโอกาสที่จะลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของไทยที่กำลังเติบโตภายใต้ระบบราง รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ก็สบายอกสบายใจได้ถึงขั้นที่ว่ากลตเขาออกมายืนยันแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจไปคุณเทพกิจนะคะ
ครับ ก็ยังพอลงทุนได้นะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามมาโดยตลอดนะครับสำหรับการ Take Over บริษัท Fraser and Neave นะครับหรือว่า F แอนด์ เอ็น นั่นเองนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการแข่งขันนะครับระหว่างคู่แข่งก็คือ ทางสิงคโปร์เองนะครับ
ค่ะ
Overseas Union Enterprises นะครับขณะเดียวกันก็มีบริษัทของบ้านเราก็คือกลุ่มไทย Beverage นั่นเองนะฮะล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่ารอยเตอร์รายงานแล้วนะครับว่ากลุ่มบริษัทที่นำโดย Overseas Union Enterprises เนี่ยได้ขยายเวลาในการยื่นข้อเสนอวงเงินนะครับ หนึ่งหมื่น กับเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในการ Take Over บริษัท F แอนด์ เอ็น นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับคือยืดกันไปยืดกันมานี่แหละ ในฝั่งของบ้านเรานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการขยายเวลาในการเสนอวงเงินเหมือนกัน และก็จะสิ้นสุดลงในวันนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์บอกว่าอาจจะไม่จบง่ายๆอาจจะมีการขยายเวลาในการเสนอเงื่อนไขในการซื้อบริษัท F and N เนี่ยออกไปอีกเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับคือข้อเสนอตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับฝั่งของ Overseas Union เองเนี่ยเขาก็เสนอวงเงินนะครับที่สูงกว่าบ้านเรานะครับคือตอนนี้นะครับถ้าเทียบเป็นหุ้นนะครับต่อหุ้นเนี่ยราคาที่ Overseas Union เสนอก็คือประมาณเก้าดอลลาร์เศษๆนะครับเก้าดอลลาร์สิงคโปร์นะ ส่วนบ้านเราเนี่ยคุณเจริญสิริวัฒนภักดีจากเบียร์ช้างนะครับเขาเสนออยู่ที่ประมาณแปดเหรียญแปดสิบแปดเซนต์นะครับต่อดอลลาร์สิงคโปร์นะ
ค่ะ
ต่อหนึ่งหุ้นเช่นเดียวกันนะครับก็สูงกว่าบ้านเราเล็กน้อยซึ่งตอนนี้เขามองว่านักลงทุนทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจะเพิ่มราคาในการเสนอซื้อนะครับไปอยู่ที่ประมาณเกือบๆจะสิบดอลลาร์สิงคโปร์นี่แหละก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าเหรียญหกสิบเจ็ดเซนต์นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับในช่วงบ่ายของการซื้อขายวันนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้นะครับไทยเบเวอเรจค่อนข้างที่จะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าอาจจะทำให้การเทคโอเวอร์นะครับบริษัท F and N สะดุดได้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าที่ปรึกษาก่อนหน้านี้ที่เขาใช้ Morgan Stanley เนี่ยตอนนี้นะครับที่ปรึกษาคนสำคัญก็คือโจนาธานพรอปเพอร์นะครับได้ย้ายไปอยู่กับเทมาเซกโฮลดิ้งแล้วเป็นปัญหาเลยคุณธนวันนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
โจนาธานพรอปเพอร์คนนี้เนี่ยเขามีส่วนสำคัญในการช่วยกันนะครับหาแนวทางในการควบรวมกิจการให้กับไทยเบเวอเรจนะฮะพอย้ายไปอย่างนี้เนี่ยก็หลายคนก็มองว่าน่าจะส่งผลกระทบเลยแหละเพราะว่า คือพอปเพอร์เนี่ยพอย้ายจาก
ค่ะ
มอร์แกนสแตนเล่นะครับไปอยู่ที่เทมาเซกแล้วเนี่ยเขาก็ไปทำตำแหน่งคล้ายๆกันก็คือตำแหน่งในส่วนของผู้บริหารในการควบรวมกิจการนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งเลยเลยที่อาจจะส่งผลทำให้คำแนะนำหลังจากนี้ไปให้กับไทยเบเวอเรจของบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ดีเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นส่วนสำคัญนะว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างแต่แน่นอนว่าคงต้องรอแหละจนถึงวันที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด มกราคมว่าฝั่งของ Overseas Union เนี่ยเขาจะเสนอ ต่อหุ้นเนี่ยที่เขาจะซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่
ค่ะ ก็ต้องจับตาดูเพราะว่าไฮไลท์อยู่ที่การเสนอราคาที่ต่ำไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าทางด้านของไทยเบฟเองเนี่ยยังเสนอราคาที่ต่ำกว่า ก็เลยเลื่อนออกมาหลายต่อหลายรอบนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจับตาดีลนี้ค่ะว่าสรุปแล้วจะจบเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าหุ้นตัวอื่นในบ้านเราที่เล่นรอข่าวนี้เนี่ยก็เล่นกันไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วนะคะ
อืม ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเขียวยกแผงกันค่ะ